สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับวันนี้มาส่งงานนะครับกับ Toyota Vios นะครับไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่มาจะมีวงแหวน BM Style ติดขึ้นมาเลยนะครับ คันนี้นะครับจากของเดิมเป็นหลอดไฮโดรเจนมานะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างเข้ามาทำการปรับเปลี่ยนเป็น projector เฮลล่านะครับ หน้าดิน 3.2 นะครับ ต่ำครับ เปิดไฟต่ำมานะครับนี่นะครับ สูงครับ projector ของทางร้านเรานะครับ ทุกตัวเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้าตัวรถหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้เป็นแสงหน้าตัวรถนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ สูงครับ ไฟสูงเปิดทีสว่างทั้งซอยนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุด projector แบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ